ตาวิ่งไทม์พากิน ตำนาน 50 ปีบะหมี่ทำเองนวดมือ สูตรลับเฉพาะของที่ร้าน เส้นกลมใหญ่มีเครื่องให้เลือกเพียบ ร้านนี้นะคะเหมาะกับคนที่ชอบกินบะหมี่เป็นชีวิตจิตใจเลยนะ นั่นก็คือร้านบะหมี่หัวโต บะหมี่ของที่นี่นะคะ เขาทำเองนะ เป็นสูตรลับเฉพาะของที่ร้านเลย ใช้วิธีการนวดมือนะคะ เดี๋ยวนี้ก็คือหากินยากอยู่นะ เส้นเขาก็จะมีความกลมๆใหญ่ๆ เหนียวนุ่มหอมกลิ่นไข่ไม่เหมือนใครเลยนะ แถมไม่ใส่วัตถุกันเสียด้วยค่ะ และเมนูที่เราสั่งมานะคะทุกคนฟังให้ดีนะ บะหมี่เกี๊ยวแห้งหมูแดงหมูกรอบซี่โครงหมูไก่ย่างกุนเชียงไข่ต้ม แต่วันนี้ไก่ย่างหมดนะคะ ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเขาให้เครื่องมาแบบเต็มชามเลย ทุกอย่างที่ให้มาก็คือชิ้นใหญ่มากเนี่ยแทบจะไม่เห็นเส้นบะหมี่แล้วอะบะหมี่ที่เขาลวกมานะคะ เส้นกำลังดีเลยนะ มีความเหนียวนุ่มหอมกลิ่นไข่เคี้ยวเพลินมากเลยทุกคน เกี๊ยวชิ้นใหญ่ใส่หมูมาแบบเต็มปากเต็มคำซี่โครงหมูก็คือเปื่อยมาก มีความหวานๆเค็มๆนะคะ จะบอกว่าร้านนี้เนี่ยเขาใช้วัตถุดิบที่ดีเลยนะ เสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำซุปกระดูกหมูด้วย ชามนี้นะคะ จะออกรสชาติหวานๆเค็มๆสไตล์จีน ถ้าใครที่ชอบรสจัดหน่อยเนี่ยก็จะแนะนำให้ปรุงไปเลยนะคะ จะบอกว่าชามนี้เนี่ยชามเดียวคืออิ่มมากเลยทุกคน จริงๆแล้วเขามีเมนูให้เลือกอีกเยอะแยะเลยนะ ใครที่ชอบกินเส้นหรือผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะคะ ก็อย่าลืมแวะมากันได้นะ ที่ร้านบะหมี่หัวโตนะคะ ร้านจะเป็นตึกสีส้มเปิดทุกวัน9โมงถึง1ทุ่มอยู่ที่ตลาดศรีย่านจ้า